ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ voyager เกมการเดินทางในต่างแดนในสัปดาห์ที่สองครับ สัปดาห์นี้นะครับทุกท่านจะต้องเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของการทำโจทย์ในแต่ละด่านให้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะด่านแรกนี้จะเป็นด่านที่ทุกท่านนะครับจะต้องจับฉลากเลือกทีมกัน ทีมละ สองคนครับ ฟังกติกาให้ดีนะครับ และต้องอาศัยอยู่ในบ้านชาวมาไซมาร่าแห่งนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆ เรียนรู้ประสบการณ์ ถามหาความรู้ใช้ชีวิต และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันให้มากที่สุดให้มีความรู้มากที่สุด กฎกติกาคือการห้ามออกนอกบริเวณที่มีการแบ่งเขตบริเวณไว้ในแต่ละบ้าน ใครที่คู่ไหนอยู่ในบ้านหลังนั้นพูดคุยกันได้ครับ แต่ไม่สามารถจะพูดคุยกับทีมอื่นที่อยู่ในกลุ่มบ้านถัดไป นั่นคือกฎกติกาที่จะต้องระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณต้องสูญเสียคะแนนบางส่วนได้ ถ้าคุณทำผิดกติกา แล้วก็หาความรู้ให้เยอะที่สุด สิ่งที่จำเป็นต่างๆ เราเตรียมพร้อมเอาไว้ในกระเป๋านะครับหนึ่งคู่หนึ่งบ้านจะมีหนึ่งกระเป๋า สิ่งที่จำเป็นจะอยู่ในนั้น รวมถึงจะมีตัวแทนหรือผู้นำของแต่ละบ้านนั้นนะครับ คอยดูแลคุณอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นจากการจับฉลากเลือกทีมก่อนนะครับ เอาจากโอกันครับ ได้สีไหนนะครับ ไปยืนประจำบ้านแต่ละหลังเลยครับ คนแรกนะครับ โออนุชิตได้สีฟ้าครับ เป็นหลังหมายเลขสี่นะครับ โอครับ อยากอยู่กับใครครับ
หนูอยู่กับใครก็ได้ครับหนูจะเป็นภาระของทุกคนแน่นอน
โอเค อ่า
นะครับ
อย่างนั้นทุกคน
ขอให้โลกจงจดจำไว้สีเขียวเย้
เขียว เย้หลังที่สองครับสำหรับน้องนิว
เย้
อธิษฐานดีๆครับ
เนวเขียวมา
สีเขียวเปล่า
เนว
ฟ้า <laughs> ไปอยู่กับโอเลยครับนะหลังที่สี่ครับ เต๋าครับ
พี่เต๋าเขียวมาพี่เต๋า
สีส้มนะครับ หลังที่สามครับ
แหม
อ่าคุณอาครับ
อ่ะเขียวมา
คุณอาเหลือน้อยลงอาใครก็ได้อ่ะ
อ่ะ เขียว
อา
ขอหล่อ
มา
สีชมพูหลังที่หนึ่งครับ <laughs> พี่ม้าครับพี่ตอนนี้พี่ม้าลุ้นอย่างเดียวครับว่าอยากอยู่กับใครเพราะแต่ละหลังมีคู่แล้วครับ สีส้ม <laughs> โอ้โหเป็นเป็นบ้านที่น่ากลัวมากครับนะครับน้องปอยครับ น้องปอย ปึ้งสีเขียว
ๆอยู่กับอาอยู่กับอาเอ๊
อยู่กับคุณอายิงแมนไปอยู่กับคุณอาได้เลยครับนะฮะครับผมมายืนคู่กันเลยนะครับนี่คือโฉมหน้าทั้งหมดนะครับสี่หลังนะครับ หลังแรกนะครับ สีชมพูนะครับ นั่นก็คือหญิงแม้นกับคุณอาตุ้ยตุยนะครับ
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันครับ น้องปอยกับโกตีดีใจไหมครับ
ก็ดีใจ
คืออันนี้ดีกว่าผมถามใหม่
ไม่รู้จะใครพึ่งใครเลยปล่อยไว้
น้องปอยครับ ดีใจหรือเสียใจครับ <laughs> สรุปแล้ว
ปล่อยพูดมา
โอเคโอเคดีใจดีใจค่ะ
ปล่อยพูดมา
ดีใจนะครับ
แล้วปอยจะรู้ว่าไม่ผิดหวังที่อยู่คู่กับพี่
ว่า
ยังไงเราก็อยู่กับนครอยู่แล้วใช่ไหมนคร
รวมถึงบ้านที่น่ากลัวครับ มากๆเลยนะคะ คุณม้าออนภากับคุณเต่าครับ คุณไม่แน่ใจว่าชาวมาไซจะกลัวคุณสองคนขนาดไหนส่วนหลังสุดท้ายครับโออนุชิตกับน้องนิวครับท่าทางจะเป็นบ้านแบบสไตล์บอยแบนด์หน่อยนะครับยังเป็นวัยรุ่นมั่นใจไหมครับ
โอเคครับ
โอเคบ้านของบ้านของคุณอยู่ด้านนู้นครับ แม่บ้านกำลังทำอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมีบริเวณอยู่สองหลังเศษๆรวมทั้งพุ่มไม้แล้วก็มีสัตว์อยู่ฝูงหนึ่ง
เพราะสองหลังเอง
นะครับใช้ชีวิตกับเขาให้มีความสุขอย่างเต็มที่อย่าลืมนะครับนี่คือ ด่านแรกในวันนี้ซึ่งทั้งหมดในการใช้ชีวิตอยู่กับเขา ใครที่ทำตัวได้สนุก และทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นรู้สึกน่าสนใจติดตามโหวตคุณเป็น Popular Vote มากที่สุดคุณจะได้รางวัลทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทต่างหากแต่ที่สำคัญที่สุดครับ ใครที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็น The Winner หนึ่งล้านบาทรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นให้ทุกคนทำตามกฎกติกาหาความรู้ให้มากที่สุดพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วบ้านใครบ้านมันเชิญครับ
โอเค โอเค sorry
เฮลเอาเฮลเฮล
ไม่กล้าลงอ่ะ No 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 I can't ปวดเข่าปวดเข่าปวด
ผู้ชมทุกท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ Voyager เกมการเดินทางในต่างแดน ได้โดยการร่วมแสดงความคิดเห็น หรือร่วมโหวตให้คะแนนกับผู้เข้าแข่งขัน โดยการพิมพ์อักษร วี จี ตามด้วยหมายเลขประจำตัวของผู้เข้าแข่งขันทั้ง แปด คน ได้แก่ วี จี หนึ่ง โออนุชิต วี จี สอง นิวชัยพล วี จี สาม โกตี วี จี สี่ หญิงแม้นฤมาศ วี จี ห้า ม้าออนภา วี จี หก ตุ้ยตุยพุทธชาติ วี จี เจ็ด เต๋าสมชาย วี จี แปด ปอยตรีชดา แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ครั้งละ หก บาท หนึ่งใน แปด คนที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล Popular Vote เป็นทองคำจาก Go Master มูลค่า ห้าหมื่น บาท และสำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมให้คะแนน Popular Vote ก็ยังมีสิทธิ์รับรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ห้า รางวัล โดยคัดเลือกจากผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส โหวตคะแนนให้กับผู้เข้าแข่งขัน ที่ได้เป็น Popular Vote มากที่สุด ห้า อันดับ จากนั้นจะทำการประกาศรายชื่อผู้โชคดี หลังจากการแข่งขันทั้ง เก้า สัปดาห์สิ้นสุด